พลังงานโดยเฉพาะปิโตรเลียมมีความสำคัญและมีบทบาทต่อการดำรงชีวิตประจำวันของมนุษย์เป็นอย่างมาก หรืออาจพูดได้ว่าพลังงานเป็นฟันเฟืองสำคัญในการพัฒนาสังคมของมนุษย์ในปัจจุบัน ด้วยเหตุนี้แง่มุมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความเป็นมา วิวัฒนาการ การใช้และผลิตภัณฑ์ จึงนับเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์ ควรค่าแก่การรักษาเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องสูงสุด ในการนี้ปตท.มุ่งส่งเสริมการเผยแพร่ความรู้วิชาการต่างๆ เหล่านี้แก่สังคมให้ได้รับทราบอย่างกว้างขวาง จึงเป็นที่มาของการจัดกิจกรรมเปิดบ้านพลังงาน ตอนตะลุยแดนพลังงานกับปตท.ที่โรงแยกก๊าซธรรมชาติขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อขยายโอกาสการเรียนรู้และการสร้างเสริมประสบการณ์ ด้านพลังงานให้กับเยาวชนในอำเภอขนอมและพื้นที่ใกล้เคียง ได้มาเรียนรู้เรื่องพลังงานปิโตรเลียม ซึ่งเป็นพลังงานพื้นฐานสำคัญของประเทศ และพลังงานทดแทนที่ได้กลายมาเป็นพลังงานสำคัญของประเทศทั้งในปัจจุบันและในอนาคต
ครับวัตถุประสงค์ในการจัดงานวันนี้ก็คือว่าปตท.เนี่ยเป็นบริษัทพลังงานแห่งชาตินะครับก็มีหน้าที่ที่จะต้องสร้างความมั่นคงทางด้านพลังงานตอนนี้เนี่ยเราก็ไปแสวงหาพลังงานทั่วโลกนะครับเพื่อให้ประเทศไทยได้มีพลังงานใช้ แต่นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังตระหนักถึงการสร้างศักยภาพของเยาวชนของประเทศไทยเนี่ยให้ได้มีความรู้ แล้วก็มีโอกาสนะครับที่จะได้สัมผัสเกี่ยวกับเรื่องพลังงานมากขึ้นก็จึงจัดงานวันเปิดบ้านพลังงานขึ้นมานะครับซึ่งในครั้งนี้เนี่ยเป็นตอนที่เราเรียกว่าตะลุยแดนพลังงานกับปตท.นะครับในการดำเนินงานเนี่ยเรามีเป้าหมายที่จะให้ความรู้กับเด็กๆในอำเภอขนอมนะครับจำนวน 20 โรงเรียนเป็นเด็กประมาณ 2,300 คนนะครับก็เด็กทั้งหมดเนี่ยก็จะได้มีประสบการณ์เข้ามาชมนิทรรศการแล้วก็ ทำกิจกรรมกับพวกเรานะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเด็กๆเนี่ยก็จะได้รับประสบการณ์อันดีสร้าง ความเข้าใจแล้วก็จะมีแรงบันดาลใจทำให้เด็กๆเนี่ย มีความตระหนักเรื่องเกี่ยวกับการอนุรักษ์พลังงานและการใช้พลังงานอย่างคุ้มค่าครับ
ทั้งนี้กิจกรรมมีสื่อการเรียนหลากหลายรูปแบบ ทั้งสื่อ Interactive บนรถนิทรรศการเคลื่อนที่ 4 คัน การเล่นเกมตอบคำถามชิงรางวัล หรือการลงมือทดลองสร้างพลังงานด้วยตนเองในรูปแบบ Edutainment คือการได้สร้างความรู้และความสนุกสนาน ทำให้พลังงานกลายเป็นเรื่องสนุกและไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป
เมื่อน้องๆเข้าร่วมกิจกรรมวันนี้นะฮะกิจกรรมในเปิดบ้านพลังงานเนี่ยวันนี้เราก็ได้สร้างสิ่งที่น้องเขาได้สัมผัสได้จริงนะครับเป็นการทดลองได้จริงนะโดยผ่านสื่อนะครับในด้านของพลังงานทดแทนนะอย่างเช่นที่เรา ได้สร้างมาเพื่อให้น้องก็ได้สัมผัสเนี่ยก็จะมีพลังงานทั้งโซลาร์เซลล์แล้วก็พลังงานลมนะครับซึ่งน้องๆเนี่ยได้สัมผัสแล้วก็ได้เรียนรู้ในปรากฏการณ์ที่เขาจะได้สร้างสรรค์ขึ้นมานะอาจจะใช้ด้วยพลังงานของเขาเองนะโดยการปั่นหรือโดยการหมุนต่างๆนะเพื่อให้เขาได้สัมผัสแล้วก็จะได้เรียนรู้ว่าสิ่งที่เขาใช้จากพลังงานตรงนี้นั้นสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้หรือว่าสามารถสร้างสรรค์พลังงานที่สามารถจับต้องได้จริงนะครับที่เขาจะได้เรียนรู้ในวันนี้นะครับ
รู้สึกดีใจแล้วก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับก๊าซต่างๆ เช่น ปิโตรเลียม แล้วก็ได้รู้ว่าพลังงานแสงอาทิตย์นำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไรบ้าง เช่นตาก
นอกจากนี้กลุ่มปตท.ยังได้สนับสนุนแนวทางการเรียนรู้ด้านต่างๆแก่เยาวชนในรูปแบบอื่นๆ การมอบอาคารเรียนบริษัทปตท.จำกัดมหาชนแห่งที่ 25 ให้กับโรงเรียนบ้านท่าม่วง อำเภอขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราช กลุ่มปตท.ตระหนักเป็นอย่างดีว่าการสนับสนุนด้านการศึกษาให้แก่เยาวชนของชาติ คือหัวใจของการพัฒนาศักยภาพของเยาวชนไทย ให้เติบโตอย่างมีคุณค่าเพื่อเป็นกำลังใจสำคัญและสร้างรากฐานที่แข็งแรงของสังคมต่อไปในอนาคต ดังนั้นจึงได้จัดสร้างอาคารเรียนบริษัทปตท.จำกัดมหาชน ซึ่งเป็นอาคารเรียนขนาด 2 ชั้น 8 ห้องเรียน มอบให้แก่โรงเรียนในส่วนภูมิภาค รวมถึงจัดหาอุปกรณ์การเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปี 2536 ปตท.เชื่อมั่นว่าการสร้างความมั่นคงทางพลังงานที่ดีที่สุด คือการที่ให้ทุกคนในสังคม มีความรู้ความเข้าใจและตระหนักถึงคุณค่าของพลังงาน และรู้ใช้พลังงานอย่างประหยัดและมีประสิทธิภาพ ซึ่งสิ่งนี้จะเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่จะนำไปสู่การสร้างความมั่นคงด้านพลังงานของประเทศอย่างจริงจัง เราคาดหวังว่าเด็กและเยาวชนที่เข้ามาร่วมกิจกรรม จะได้เก็บเกี่ยวความรู้และประสบการณ์ที่ดีเกี่ยวกับเรื่องพลังงานและเกิดแรงบันดาลใจที่จะช่วยกันใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่าค่ะ